ตอนนี้กำลังฮิตเลยกับ Nu Skin Boost หน้าฉ่ำ glow แค่ 5 ขั้นตอน นี่เลยเทคโนโลยีเฉพาะจาก Nu Skin เพื่อทำการกระจาย Activating Treatment โดยง่ายๆ แค่ 2 นาที เริ่ม ขั้นตอนที่ 1 สไลด์ขึ้นเพื่อเปิดการใช้งานตัวเครื่อง ขั้นตอนที่ 2 กด Activating Treatment 3 ปั๊มลงบนหัวสัมผัส 3 สไลด์ขึ้นอีกครั้ง เครื่องจะสั่นต่อเนื่อง เพื่อทำการ Treatment สลับครึ่งหน้า เป็นเวลา 1 นาที และเครื่องจะหยุดอัตโนมัติ 4. ทำขั้นตอนที่ 2 กับ 3 ซ้ำอีกครั้ง เพื่อทรีทเมนต์อีกครึ่งหน้า หลังจากนั้นเครื่องจะปิดอัตโนมัติเมื่อจบขั้นตอนของการทำทรีทเมนต์ 2 นาที ขั้นตอนที่ 5 ขั้นตอนสุดท้าย ใช้นิ้วมือเกลี่ย Activating Treatment ที่คงเหลือให้ทั่วทั้งใบหน้าและลำคอ เห็นผลไวใน 2 นาที ผิวแลดูสว่างกระจ่างใส glow เด้งฟูอิ่มน้ำสุดๆ ด้วยสารสกัดจากดอกเดฟโฟดิลช่วยลดเลือนจุดด่างดำ ปรับผิวสม่ำเสมอ ageLOC Brain ช่วยคงความอ่อนเยาว์แก่ผิว สารสกัดจากแตงโมและ hyaluronic acid ช่วยให้ผิวอิ่มน้ำ เนียนนุ่ม ชุ่มชื่น ใช้คู่กับเครื่อง Nu Skin Boost เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด ด้วยการส่งกระแส Variable Pulse Microcurrents ให้เข้าสู่ผิว